สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญนะครับ จำนาญ Channel นะครับวันนี้ก็มาทำตู้ลำโพงนะครับเสียงกลาง เลยนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับยินดีเข้าสู่ช่องจำนาน เอฟ ซี น้องอิงหรือช่องจำนาน Channel นะครับ ก็ต่อจากคลิปที่ ทำตู้ลำโพงนะครับ อันนี้ทำเป็นเสียงกลางนะครับ พอเสียงเบสก็ ทำไปแล้วนะครับแต่ไม่ได้ลงคลิปนะครับแต่ก็ถ่าย ไอ้หน้าให้ดูนะครับ ก็ทำไปแล้วนะครับเป็นคลิปที่แล้วนะครับผมก็ทำ นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนของ ไอ้ ตู้เสียงกลางนะครับเสียงกลางนี่ก็ใช้ดอก หกจุดห้า นะครับ แล้วก็ดอกสองนิ้วนะครับ ดอกสองนิ้วสองดอกแล้วก็ หกจุดห้า สองดอกนะครับ ซื้อดอกมือสองนะครับไม่ได้ซื้อมือหนึ่งนะครับอันนี้ก็ <coughs> เอามาจาก ไอ้มือสองเช่นกันนะครับจากตู้ลำโพงของตัวนี้ตัวนี้นะครับ ซื้อลำโพงเก่าๆมานะครับ ก็ดอกไม่ไม่กี่บาทนะครับ อันนี้ ดอกละยี่สิบบาทนะครับ อันนี้ดอกละห้าสิบบาทนะครับสองดอก สองดอกร้อยหนึ่งนะครับ ก็ซื้อของมือสองตามตลาดนัดทั่วไปนะครับ ที่มีขายนะครับก็ท่านใดสนใจ <coughs> ที่อยากจะ ทำนะครับก็ลองไปหาซื้อดูนะครับ ก็ผมว่าถ้าไม่มีงบนะครับไม่มีงบประมาณที่จะซื้อ ไอ้ power ราคาแพงนะครับผมแนะนำให้ไปซื้อ ไอ้ เอ็มจิ๋วนะครับ ซื้อ เอ็ม จิ๋วนะครับ คือ เอ็ม จิ๋วราคาอยู่ที่ประมาณห้าร้อยนะครับ มันสามารถขับ ขับดอก ดอกใหญ่ได้เลยนะครับ เนี่ยดอก ดอกแปดนิ้วหรือดอก หกจุดห้า เนี่ยได้เพราะมากเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ ทำคลิป ที่ผมไปซื้อเครื่องเสียงมานะครับ ไปซื้อ เครื่องเสียงเก่ามานะครับ มันเป็นรุ่น ซีดีนะครับ รุ่น ดี วี ดี เนี่ย แล้วผมก็ถอด ดี วี ดี ออก แล้วก็มาทำ ทำใหม่นะครับมาทำแล้วก็ไปซื้อ power เอ้ย เอ็ม จิ๋ว นะครับมาใส่แทนนะครับเสียงก็ดีนะครับแต่วันนี้ก็นำคลิปตัวนี้มาให้ชมนะครับที่ ทำแล้วก็มาประกอบยังไม่เสร็จดีนะครับ ผมจะ ใช้ หินเจียหรือใบกระดาษทรายขัดเหลี่ยมนะครับขัดเหลี่ยมให้หมดนะครับตอนนี้ก็ทำแบบดิบๆไปก่อนนะครับทำแบบดิบๆทำแบบธรรมดาธรรมดานะครับ ก็เสียงออกมาก็โอเคอยู่นะครับ ก็ไปฟังในคลิปสั้นได้นะครับ นะครับว่ามันจะกระหึ่มหรือเบสหนักขนาดไหนก็ไปฟังได้นะครับ เสียงเพราะมากนะครับ นะครับเนี่ยชุดนี้ทั้งหมดเนี่ย ที่จริงผมลงทุนไปก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนะครับเดี๋ยวจะบอกราคากันครับ เนี่ยตัวนี้ก็ ร้อย ร้อยห้าสิบนะครับอันนี้ สองดอกนี่ วันนั้นซื้อสอง ร้อย ร้อยห้าสิบนะครับไม่ไม่ถึงสองร้อยนะครับ เนี่ยสองดอกเนี่ยนะครับ นะครับ เพราะว่ามันมีตำหนินะครับตำหนิที่ ที่หมวกมันนะครับก็มันไม่ผลมีผล อะไรกับ ไอ้ ลำโพงนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็มีตำหนินะครับ คือขอบมันขาดแล้วนะครับแต่ผมเอาซิลิโคน แปะขอบมันไว้นะครับ เสียงมันก็ดังออกมาดี ดีมากเลยครับดีเท่ากับตัวนี้เลยนะครับเนี่ยดอกเท่ากับดอกแปดนิ้วเลยนะครับดอก หกจุดห้า เนี่ย เสียงเบส ดัง พอๆกันเลยนะครับ นะครับ เพราะว่าผมทำสูตร ทำตู้ลำโพงก็สูตรคิดเอาเองนะครับคิดเองทำเอง นะครับ ก็ทุกอย่าง มือสองแต่ตัวนี้ มือหนึ่งอย่างเดียวนะครับ ก็ ทำ ไว้ฟังในห้องหรือฟังช่วงปีใหม่สงกรานต์ ก็ฟังได้นะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ ทำไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ ก็ผมว่ามันมันก็ ส่วนประกอบมันก็ รวมๆกันนะครับ มี ลำโพงที่ ดีนะครับ หรือ power ที่ พอใช้ได้นะครับแล้วปรีที่ นี่ก็มันราคาไม่แพงนะครับสองร้อยกว่าบาทอันนี้ก็เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับผมซื้อวันนั้น เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยแปดร้อยนะครับซื้อมานะครับ ถ้าถ้ามือหนึ่งเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า สามสี่พัน นะครับเนี่ย หรือราคาแพงกว่านั้นนะครับ นะครับเพราะว่ามันอัดเบสได้หนักมากเลยครับเสียงหนักมากเลยนะครับเนี่ย ถ้าเราซื้อมือหนึ่งเนี่ย ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ไม่แน่ใจนะครับ ไม่ สามพันอัพอะสามพันขึ้นนะครับนะครับ สามพันนะครับ สามพันสี่พัน นะครับ นะครับตัวนี้ถ้าซื้อใหม่ก็น่าจะประมาณ สี่ห้าร้อยนะครับ นะ ผมซื้อมา วันนั้นร้อยร้อยร้อยหนึ่งอันนี้ห้าสิบบาท นะครับ สองอันร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เช่นกัน อันนี้ก็อันละห้าสิบบาท นะครับ ซื้อมาตามตลาดนะครับ ก็ไปเดินดูถูกจังหวะมีขาย นะครับ ก็ซื้อมาเล่นดูนะครับ ก็ ปรีนี้นะครับ ผมซื้อมา ร้อยเอ้ยสองร้อยกว่าบาทแล้วก็บลูทูธเนี่ยบลูทูธประมาณ น่าจะแปดสิบกว่าบาทนะครับ ร้อยร้อยกว่าบาทพร้อมส่งนะครับ ก็ใน Lazada ซื้อได้นะครับสองอย่างเนี่ย ก็ไม่แพงเราไม่ต้องเน้นเล่นแพงนะครับ ถ้าเล่น ไอ้แพงก็อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยขึ้นนะครับ สี่ร้อยถึงพัน สองพันแล้วแต่จะเล่นกันนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ อันนี้ก็สามสี่พันห้าพันหรือเป็นหมื่นนะครับ นะครับ ก็แล้วแต่ไปซื้อ เอานะครับ ก็ตาม ไอ้ แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่อยากจะ ทำเครื่องเสียงนะครับ คิดทำเองนะครับ มันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับทำแบบง่ายๆเลยนะครับ พอเรามีอุปกรณ์ทำเนี่ย มีจิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์แล้วก็สว่านนะครับสองอย่างนี่ ค้อน แล้วก็หาซื้อตะปูเนี่ย แต่ผมตีตะปูเอาแล้วก็กัดซิลิโคน ปิดรอบแนวให้หมดนะครับ นะครับ ถ้าเราปิดไม่หมดเนี่ยมันเป็นผลต่อต่อเสียงด้วยนะครับเนี่ยเนี่ยขนาดขนาดขอบเนี่ยผมยัง ยาซิลิโคนให้รอบเลยนะครับ เนี่ย ไม่ให้ลมมันออกถ้าลมออกแล้วเสียงมันจะไม่ค่อยดีนะครับ นะครับเราจะยาทุกมุมทุกแนวเลยครับ ในข้างในในข้างในเนี่ยแล้วก็ ก่อนจะประกอบเนี่ยก็ เอากาวก็ได้นะครับ กาวลาเท็กซ์หรือมีซิลิโคนถ้าเรา ลงทุนซื้อหน่อยนะครับก็หลอดหลอดละแปดสิบบาทนะครับเนี่ยยาวทุกมุม ทุกซอกทุกมุมนะครับ เนี่ย กันไม่ให้ลมมันออก นี่นะครับเราต้องการให้มันออก port อย่างเดียวนะครับ ออกหน้า port อย่างเดียว port มันก็มีทำได้หลายแบบหลายอย่างนะครับแล้วแต่ จะคิดทำเอานะครับจะทำออกตรงนี้ก็ได้นะครับ ทำออกนี่ก็ได้ทำออก นี่ก็ได้ หรือทำออกด้านหลังก็ได้นะครับ หรือจะฝังตัวนี้ เข้าไปข้างในก็ได้นะครับแล้วแต่จะคิด แล้วก็ดู YouTube ทำนะครับ ก็ไปลองทำกันดูนะครับผมก็ทำ แบบดิบๆเลยนะครับมองดูแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ <laughs> มีตำหนิหมดเพราะว่าไม้อัดนี่ไปเก็บมานะครับ มีตำหนิทั้งนั้นเลย แต่ผมก็จะเจียให้มันสวยอีกทีหนึ่งแล้วก็สีว่าจะ หาซื้อสีมาทาสัก กระป๋องหนึ่งสีดำนะครับหรือมาพ่นเนี่ยก็น่าจะโอเคนะครับ นี่ก็ฟังในห้อง หรือฟังกลางแจ้งก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องจำนาญ เอฟ ซี น้องหรือช่องจำนาญ Channel นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะแนะนำ ไอ้ คลิป ที่ผมไปซื้อ เครื่องเสียง นะครับมือสองมาแล้วก็ ใส่ ลำโพง เออใส่แอมจิ๋วนะครับ นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ